5 เทคนิคลดน้ำหนักด้วยผักผลไม้นะครับทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ คราวนี้เนี่ยมีเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับนะเขาถามมาในช่อง YouTube ของหมอหนึ่งว่า คุณหมอคะ เคยเรียนมาว่าผลไม้เนี่ยมันเป็นวิตามินกับเกลือแร่ไม่ใช่หรอทำไมถึงจัดอยู่ในกลุ่มแป้งถ้ากินมากเกินไปแล้วอ้วนคะ แล้วถ้าเป็นคนชอบกินผักผลไม้เนี่ยจะทำยังไงถึงจะลดน้ำหนักได้โดยที่ยังกินมันอยู่ได้ด้วยนะครับ คลิปนี้หมอหนึ่งจะมีคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้จบ แต่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดหัวใจอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะอ่ะคราวนี้มาดูนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยผักผลไม้เนี่ยกินให้ผอมก็ได้ กินให้อ้วนก็ได้นะครับ คราวนี้ทำไมถึงกินแล้วอ้วนได้ ต้องอธิบายแบบนี้ว่าจริง ๆ แล้วอาหารหลัก 5 หมู่ที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กๆเนี่ยเรามักจะท่องว่ามีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน วิตามินเกลือแร่ถูกไหมแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้แบ่งแบบนั้นนะครับ มันเป็นความเข้าใจผิดที่ถูกสอนกันมานานมากๆแล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยพวกวิตามินเกลือแร่บางคนจะเข้าใจว่ามันคือผักผลไม้ แต่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่เราถูกจัดว่าอยู่ในหมวดที่เป็นโปรตีนเนี่ยมันก็มีวิตามินเกลือแร่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาหารเกือบทุกอย่างบนโลกเนี่ยครับมันมีวิตามินเกลือแร่อยู่ แต่มันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 2 ประเภท คือแบบที่ให้พลังงานกับไม่ให้พลังงานโอเคไหมสมมุติหมอหนึ่งบอกว่าหมอหนึ่งเอาไข่มา 1 ฟอง ในไข่ 1 ฟองเนี่ยให้พลังงานไหมให้สิ่งที่ให้พลังงานจากไข่คืออะไรโปรตีน แต่สิ่งที่ไม่ให้พลังงานในไข่มีไหมมีมันจะมีพวกวิตามินเกลือแร่อยู่ หมอหนึ่งเอาข้าวมา1ถ้วย ในข้าว1ถ้วยเนี่ยให้พลังงานไหมให้สารอาหารที่ให้พลังงานคืออะไรอ๋อคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในข้าว แต่ส่วนที่ไม่ให้พลังงานมีไหมมีซึ่งมันก็คือวิตามินเกลือแร่ที่อยู่ในข้าว พอเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นอาหาร1อย่างไม่ได้ถูกจัดอยู่ใน1หมวดหมู่ จะสามารถข้าวจะอยู่ในหมวดหมู่แป้ง แล้วก็มีวิตามินกับเกลือแร่ด้วยก็ได้ ผลไม้ก็เหมือนกันผลไม้ถูกจัดอยู่ในวิตามินเกลือแร่ แต่ตัวมันก็มีแป้งด้วยเหมือนกันมันเลยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรตด้วย เห็นภาพเนาะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาล ถ้ากินมากเกินไปยังไงก็อ้วน ใครที่ฟังหมอหนึ่งมาหลายคลิปแล้วจะรู้ว่าการลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าร่างกายคนเรามีระบบพลังงานอยู่ 2 ระบบ คือใช้น้ำตาลกับแป้งหรือไม่ก็ใช้ไขมันถูกไหมดังนั้นถ้ามีน้ำตาลกับแป้งมันจะใช้น้ำตาลกับแป้งก่อน หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าถ้าผักผลไม้อะไรที่มีแป้งเยอะๆ แล้วเรากินเข้าไปในร่างกายเยอะๆ ในปริมาณมากๆ แล้วร่างกายใช้น้ำตาลกับแป้งในผักผลไม้ไม่หมด มันก็เอาไปสะสมเป็นไขมันได้เหมือนกันนะ ดังนั้นหมอหนึ่งเลยต้องบอกว่า 5 เทคนิคที่คุณจะกินผักผลไม้ได้โดยที่คุณยังผอมลงได้ด้วยเนี่ยมันคืออะไร โอเคไหม ซึ่งมันคือพื้นฐานของการทำ plant based diet แต่ หมอหนึ่งไม่ได้สอนให้คุณทำ plant based diet นะ ถ้าใครติดตามช่องหมอหนึ่งมาระยะหนึ่งจะรู้ว่าหมอหนึ่งพูดการลดน้ำหนักเกือบทุกแบบบนโลกเลย ไม่ว่าจะเป็น IF Keto Plant Based แต่ไม่เคยแนะนำให้ใครทำแบบนั้นเลย แต่ให้เข้าใจหลักการแล้วเอาข้อดีมันมาใช้ เพราะทุกการลดน้ำหนักมันมีข้อดีข้อเสีย ถ้าเรากินคีโตมันก็จะมีข้อดีแล้วก็ได้ข้อเสียมาด้วยถ้าทำระยะยาว ถ้าเราทำ plant-based ก็จะมีข้อดีนะ แต่ก็ได้ข้อเสียมาด้วยระยะยาว เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ได้ว่าข้อดีคืออะไรและหยิบข้อดีของมันมาใช้ โอเคไหมค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆจะเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูนะ 5 เทคนิค เทคนิคที่ 1 คืออะไร นอกจากหมอหนึ่งบอกว่าผักกับผลไม้พวกนี้เนี่ยมันเป็นแป้งถูกไหม อันที่ 1 ที่คุณต้องทำนะครับก็คือถ้าจะเลือกผักให้เน้นผักที่เป็นผักใบก่อน ผักใบเช่นอะไรบ้าง อะไรที่เป็นใบเขียวๆผักกาดคะน้าผักเคลผักอะไรพวกเนี้ยนะที่เป็นผักใบสีเขียวๆเนี่ยพวกเนี้ยเป็นผักใบหมดเลย ผักใบจะเป็นผักที่ไม่ค่อยมีแป้งนะโอเคไหมเขียนไว้ให้เนาะไม่ค่อยมีแป้ง ถ้าไม่ค่อยมีแป้งหมายความว่าอะไรในนั้นจะเป็นใยอาหารซะส่วนใหญ่กินเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอ้วนโอเคป่ะนะครับแล้วก็ดีต่อระบบอาหาร ดีต่อระบบทางเดินอาหาร ส่วนอันถัดมานะอันที่2จะเป็นผักอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า ผักหัว เขาเรียกชื่อมันว่าผักหัวเพราะอะไร เพราะว่าในหัวมันเนี่ยมันเป็นแหล่งสะสมอาหารโอเคไหมนะผักหัวจริงๆไม่ต้องจำยากนะครับมีอยู่4อย่างด้วยกันที่คุณต้องจำมีอะไรบ้างข้าวโพดเผือกมันฟักทองข้าวโพดเผือกมันฟักทองอย่างพวกแครอทบางคนบอกเป็นหัวเหมือนกันนะคะหมอหนึ่งแต่พวกที่เป็นหัวบางอันเช่นแครอทไชเท้าพวกเนี้ยเป็นหัวแต่เป็นหัวที่มีน้ำเยอะพวกฟักอย่างเงี้ยมีน้ำเยอะเพราะฉะนั้นพวกแป้งมันจะน้อย โอเคไหมที่จะสะสมแป้งจริงๆเยอะๆก็จะมีข้าวโพดเผือกมันฟักทอง หมายความว่ากินไม่ได้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับแต่ถ้าคุณจะกินพวกที่เป็นผักหัวสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ต้องทำการแลกแป้ง อันนี้เป็นเทคนิคที่หมอหนึ่งใช้สอนนักเรียนในกลุ่ม VIP ที่เขาลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งอยู่นะเราจะต้องแลกแป้งคำว่าแลกแป้งคืออะไรถ้าคุณอยากจะกินผักหัวเช่นวันนี้คุณอยากจะกินฟักทองคุณจะต้องไปแลกแป้งอย่างอื่นออกแป้งได้แก่อะไรบ้างครับหมอหนึ่ง ข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้พวกนี้เป็นแป้งเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะกินผักหัวคืออยากกินฟักทองหมอหนึ่งจะบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นเอาข้าวออกได้ไหมเอาข้าวออกแล้วใส่ฟักทองเข้าไปเราจะได้ไม่ได้แป้งเกินไงแต่แป้งที่เราได้เนี่ยพวกผักหัวยังดีหน่อยที่มันมีใยอาหารด้วยโอเคป่ะข้าวโพดเผือกมันฟักทองพวกนี้เป็นผักหัวเพราะฉะนั้นมันจะมีแป้งด้วยแต่มันมีใยอาหารในนั้นด้วยก็ไปแลกกับข้าวออกหรือวันไหนอยากกินข้าวโพดเอาขนมปังออกได้ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินทั้งข้าวกินทั้งขนมปังแล้วเราก็กินฟักทองกินเผือกกินมันซ้อนกันอย่างนี้มันจะกลายเป็นแป้งเราเกิน เนาะแต่สัดส่วนเนี่ยใช้อันนี้เท่าไหร่แลกกับอันนี้เท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมมันจะใช้ประสบการณ์ในการแลกนิดนึงเนาะแต่ให้รู้ว่าเราต้องแลกชนิดนะใส่ฟักทองเอาข้าวออกอะไรเงี้ยโอเคป่ะนะครับก็จะกินผักหัวได้โดยที่ไม่อ้วนและผอมลงด้วยนะอันถัดมาอันที่3ในหมวดผลไม้ในหมวดผลไม้ผลไม้จะพิเศษนิดนึงนะเพราะว่าผลไม้เนี่ยนอกจากมันมีแป้งอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยมันยังมีใยอาหารและมีน้ำตาลธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลในผลไม้เนี่ยถ้ากินไม่ดีเนี่ย อ้วนได้และไขมันพอกตับด้วยนะโอเคป่ะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในผลไม้คือให้เลือกผลไม้ที่ไม่หวาน ใครที่คอผลไม้จะรู้อยู่แล้วว่าผลไม้อะไรหวานบ้างผลไม้ที่หวานหวานเช่นอะไรบ้างคะลำไยลิ้นจี่ลองกองพวกนี้ใครเป็นเบาหวานนะกินเข้าไปรู้เลยน้ำตาลสูงปี๊ดเลยหรือให้สังเกตง่ายๆก็คือพวกผลไม้ที่เป็นผลไม้สุกผลไม้ดิบจะแป้งเยอะน้ำตาลไม่เยอะแต่ผลไม้สุกเนี่ยแป้งจะลดลงเพราะว่าความว่าผลไม้สุกเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีน้ำย่อยบางอย่างในผลไม้เปลี่ยนแป้งในนั้นเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินพวกผลไม้สุกเช่นมะม่วงสุกเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเงี้ยกินเข้าไปปั๊บน้ำตาลในเลือดจะสูงกระฉูดเลยจะสูงเร็วกว่าการที่คุณกินพวกมะม่วงดิบ โอเคไหมและอีกข้อหนึ่งในผลไม้ที่ไม่ควรทำเลยก็คือเอาผลไม้มาปั่น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาผลไม้มาปั่นหรือเอามาคั้นพวกนี้เนี่ยใยอาหารมันจะหายไปแล้วจะเหลือแต่น้ำตาลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพวกน้ำผลไม้กล่องต่างๆเนี่ยสังเกตจากข้างกล่องนะครับมันจะมีแต่น้ำตาลโอเคไหมนะพวกใยอาหารจะน้อยมากข้อดีของผลไม้จริงๆคือมีใยอาหารสิ่งสำคัญที่ทำให้ลดน้ำหนักได้ในผักกับผลไม้คือใยอาหารดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปั่นหรือคุณคั้นจนใยอาหารมันหายไปมันจะไม่มีประโยชน์เลยเนาะนะครับนะถัดมานะข้อที่4นะผลไม้ถ้าจะกินต้องทำเหมือนกันกับผักหัวเลยนะครับก็คือต้องแลกแป้ง ต้องแลกแป้งเช่นวันนี้เราอยากจะกินส้มโอถ้าจะกินส้มโอเอาข้าวออกได้ไหม หรือใครที่ชอบกินทุเรียนหน้าทุเรียนหมอหนึ่งเคยสอนนักเรียนนะบอกว่าอยากกินทุเรียนใช่เปล่า แต่ตอนเช้าข้าวเหนียวหมูปิ้งก็อยากกินเอาข้าวเหนียวออกได้ไหมแล้วใส่ทุเรียนเข้าไป แต่สัดส่วนเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับว่าสัดส่วนแลกกันยังไงแต่ให้รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากกินทุเรียนแล้วก็มีข้าวกับหมูปิ้งด้วยเอาข้าวเหนียวออกกลายเป็นทุเรียนกับหมูปิ้ง แต่เราอาจจะเคยชินว่าเราต้องกินข้าวเหนียวหมูปิ้งถูกไหมจริงๆไม่หรอกนะเรากินหมูปิ้งอย่างเดียวก็ได้แล้วใส่แป้งอย่างอื่นที่เป็นผลไม้เข้าไปเห็นภาพไหมนะครับนะก็ต้องแลกแป้งเหมือนกันนะและข้อสุดท้าย ใครที่เคยศึกษาพวก plant based diet มานะครับก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวันไหนที่เรากินแป้งเยอะ วันนั้นนะถ้าเรามีวันไหนที่เรากินแป้งเยอะหน่อยเราจะต้องลดอาหารที่เป็นไขมันลง ถ้าใครสังเกตนะมันจะตรงข้ามกับคีโตนิดนึงวันไหนที่กินคีโตนะวันไหนที่เราอยากกินพวกชาบูหมู3ชั้นวันนั้นไขมันเราจะเยอะให้เราลดแป้งลงเพราะระบบพลังงานเรามีแค่2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งถูกไหมดังนั้นถ้าเราอยากกินแป้งเยอะหน่อยเราก็ต้องลดการกินไขมันเพราะฉะนั้นคนที่เขาลดแบบ plant-based เขาจะไม่กินพวกของมันของทอดแต่หมอหนึ่งบอกว่าหมอหนึ่งยังอยากกินของมันของทอดอยู่ก็อาจจะเอาข้อดีของการทำคีโตมาใช้ในบางวันเช่นวันนี้ฉันจะกินชาบูปิ้งย่างวันนี้ฉันจะลดแป้งลงเพื่อให้ร่างกายใช้ไขมันที่กินเข้าไปได้ดีหน่อยวันไหนที่จะกินแป้งเยอะวันนั้นจะลดไขมันลงแต่แป้งที่กินต้องมีใยอาหารด้วยนะถ้าไม่มีใยอาหารอันนั้นคือระบบเผาผลาญเราแย่เลยนะพอน้ำตาลในเลือดเราจะสูงกระฉูดเลยเห็นภาพไหมนะโอเคเนาะนะนี่คือ5ข้อที่เป็นเทคนิคในการลดน้ำหนักด้วยผักผลไม้ถ้าคุณมีความรู้นะมันกินได้ทุกอย่างอ่ะไม่ต้องจำกัดว่าจะเป็นคีโตเป็น plant-based เป็นลดน้ำหนักด้วยวิธีอะไรนะครับเอาข้อดีของมันมาใช้ โอเคไหมนะแล้วก็ตามธรรมเนียมเหมือนเดิมนะครับนะวันนี้นะก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนอีกหนึ่งคน อันนี้เป็นนักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม VIP ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตกับหมอหนึ่งนะเนี่ยเพิ่งเข้าเรียนไปเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วเองนะครับแค่ 3 สัปดาห์บางคนบอกว่า 3 สัปดาห์จะลดได้เท่าไหร่กันหมอ คนนี้เริ่มต้นจาก 84 เหลือ 79 แล้ว ใครลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งในกลุ่มจะรู้ว่าเราค่อยๆปักหมุดกันไปใช่ไหมนะให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆ 84 79 75 เดี๋ยวมันลงไปเรื่อยๆอ่ะนะถ้าเรารู้วิธีที่ถูกต้องนะไม่มีคำว่าท้อหรอกลดแป๊บเดียวนะเนี่ยจาก 3 สัปดาห์ลดไปได้เท่าไหร่ 5 กิโลนะเก่งไหมนะทุกคนก็ทำได้เนี่ยเอวลด5เซนเนี่ย5เซนนี่คือ 2 นิ้วนะ2นิ้วนี่คือกางเกง 1 ไซส์เลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้กำลังใจนะแล้วก็แสดงความยินดีกับนักเรียนในกลุ่มท่านนี้อีกหนึ่งท่านนะครับในกลุ่มก็จะมีคนผอมลงทุกวันนะใครที่ลดน้ำหนักเองแล้วรู้สึกว่าติดปัญหาอะไรก็เข้าไปเรียนกันในกลุ่มได้โอเคไหมนะครับดังนั้นใครที่ถามมาหลังไมค์ว่าอยากเข้าเรียนกับหมอหนึ่งด้วยเนี่ยเรียนตรงไหนเรียนยังไงเนี่ยไปดูรายละเอียดที่อยู่ในคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่า add ไลน์ @healthyhero ก็ได้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับแล้วก็ในไลน์ก็จะมีแจ้งเตือนเวลาหมอหนึ่งมีคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยเนาะก็หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์นะครับส่วนใครที่จะเข้าไปลุยกันในกลุ่มก็เข้าไปดูรายละเอียดในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ